กังวลไปกับเขาอะว่าเออเขาจะเอาอะไรกินเนาะ มันเป็นเรื่องของประชาคมโลกที่ที่เจ็บปวดพร้อมกัน เราเป็นเหมือนกับร่างกายอะอวัยวะหนึ่งเจ็บมันเจ็บ ด้วยกันหมดเลยอะสิ่งที่ผมไม่ไม่คาดไม่ฝันมาก่อนเลยชีวิตก็คือ ประตูคริสตจักรหรือว่าประตูโบสถ์ที่จำเป็นจะต้องปิดคริสตจักรมีความสำคัญกับเรามากแค่ไหน
โดยจะประกาศพรกฉุกเฉิน ทั่วราชอาณาจักร โดยอาศัยอำนาจตามพระราชกำหนด ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป
สิ่งที่โควิดทำให้ เราต้องเจอเหมือนกันก็คือว่า มันเหมือนกับ ตัวอะไรบางอย่างที่ ปิดประตู เกือบทุกประตูในชีวิตของเราครับ ประตูออฟฟิศ ประตูห้างสรรพสินค้า ประตูใจที่เราสื่อสารซึ่งกันและกัน แล้วแม้กระทั่ง สิ่งที่ผมไม่ไม่คาดไม่ฝันมาก่อนเลยชีวิตก็คือ ประตูคริสตจักรหรือว่าประตูโบสถ์ที่จำเป็นจะต้องปิด แต่ว่าในเวลาเดียวกันผมเห็นว่า ในระหว่างที่ประตูเกือบทุกประตูปิด แล้วก็เราจะต้องแยกตัวออกมาอยู่ที่บ้านอยู่ลำพัง ก็ทำให้เราได้ เห็นถึงความสำคัญหรือว่าความจำเป็นของบางสิ่งบางอย่าง อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกก็คือ ผมโหยหาการทำงาน ผมทำงานที่ผมทำอยู่เนี่ยประมาณสี่ปีละ แล้วก็บางครั้งยอมรับว่ารู้สึกเบื่อ บางครั้งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นเป็นรูทีนนะครับ แต่พอเกิดเหตุการณ์เนี้ย ดูรูปดู Facebook ของน้องๆอนุชนอย่างเงี้ยเรารู้สึกคิดถึง อยากไปค่าย แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานอ่ะเรามีกัน เจ็ดแปด คนบางทีก็แบบ หน้ามันวนๆกันอย่างเงี้ย เจ็ดแปด คนเช้ามาก็เจอเย็นมาก็เจอแต่ ไม่เจอกันแค่ สองสาม วันเนี่ย เราเราผมรู้สึกเออคิดถึงเราไปออฟฟิศ มีการสลับกันมาทำงานเนี่ยมันก็ไม่ได้มากันทุกคนก็รู้สึกว่าเอ้ยคิดถึงคนนี้นะไม่ได้ทักคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับคริสตจักรก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าจำเป็นแล้วก็สำคัญแม้ว่า อ่าผมเป็นผู้รับใช้แล้วก็ผมไปโบสถ์บ่อยๆแต่ยิ่งมันเกิดอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า ตัวผมเองแล้วก็รู้สึกคนอื่นๆ จุดนี้เป็นจุดดีอะที่เราจะมาทบทวนว่าคริสตจักรมีความสำคัญกับเรามากแค่ไหนในระหว่างที่ประตูคริสตจักรปิดผมเห็นหลายๆคน กระหายหาต้องการที่จะมาโบสถ์ ต้องการที่จะเข้าหาพระเจ้าในในช่องทางต่างๆ ทั้งการดูไลฟ์สด การดูเทปนมัสการต่างๆเนี่ยอยากให้เราจดจำความรู้สึกเนี่ย แล้วเมื่อประตูคริสตจักรเปิดออกเมื่อไหร่ รีบเข้าไป พระเจ้ารอคุณอยู่ เราได้เห็นความสำคัญของบุคคลที่เราเรียกว่าทหารชุดขาวอะครับ แพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะมองแค่ว่าโอ้เป็นอาชีพที่เงินเดือนเยอะจังอะไรเงี้ยแต่จริงมันไม่ใช่อ่ะ พวกเขามีความเสี่ยง พวกเขามีความเสียสละ ผมนึกถึงพันธกิจของพระเยซูเลยอะที่ที่ทำไมพระองค์ต้องต้องต้องทำพันธกิจการรักษา มันไม่ได้เท่นะ แต่ว่ามันมันเป็นความค่อนข้างเสี่ยงอะที่จะต้องไปสัมผัสกับผู้ป่วยอะซึ่งแต่ละโรคโดยเฉพาะโควิดเนี่ยมันชัดเจนเลยอะที่เราเห็นคลิปที่มีพยาบาลอะไรก็ตามที่ที่ที่จะต้องเสียสละตัวครับ ผมเห็นว่าเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารปากท้องของเราอะซึ่งประเทศไทยของเราเป็นเป็นเป็นครัวของโลก เราก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้มากเท่าไหร่ แต่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอะแล้วก็มันเริ่มขาดแคลนอะผมไปตลาดหรือว่าผ่านร้านค้าบางร้านที่เขาต้องปิดอะเรารู้สึกคิดถึงพ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้นอะแล้วก็รู้สึกเอ่อกังวลไปกับเขาอะว่าเออเขาจะเอาอะไรกินเนาะเราจำเป็นต้องอุดหนุนเนาะบางทีผมตัดสินใจอะขับรถจากบ้านเลยอะไปอีกที่หนึ่งเพื่อที่จะไปซื้อน้ำเต้าหู้ของของอาเฮียคนหนึ่งอะเพราะเราทานเขาประจำแต่ว่าจะทานเฉพาะที่มันเวลาที่เราขับรถผ่านอะแต่นี่เราตั้งใจไปซื้อเลยเพราะเรารู้ว่าถ้าเขาเปิดอยู่ในวิในในในช่วงเนี้ยมันลำบากแน่นอน แล้วอย่างสุดท้ายที่ที่ผมเห็นว่ามันผุดขึ้นมาแล้วก็สำคัญในในช่วงโควิดก็คือการที่เราได้เห็นการเคลื่อนไหว movement แล้วก็ได้เข้าใจได้พูดคุยกับเพื่อนต่างนิกาย หรือแม้กระทั่งคนที่ต่างความเชื่อต่างชาติอ่ะเพราะว่าโควิดมันมันไม่ใช่เรื่องของคนไทย มันไม่ใช่เรื่องของคนจีน มันไม่ใช่เรื่องของคนอิตาเลียนอ่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของประชาคมโลกที่ที่เจ็บปวดพร้อมกัน ผมสามารถฟังคำเทศของพระสันตะปาปาซึ่งเป็นประมุขของนิกายโรมันคาทอลิกได้โดยโดยโดยที่ผมรู้สึกซาบซึ้งไปด้วยอย่างเงี้ยครับทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันจริงๆด้วยที่ที่เปาโลเขียนว่าเราเป็นเหมือนกับร่างกายอะอวัยวะหนึ่งเจ็บมันเจ็บด้วยกันหมดเลยอะแต่สิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้ความหวังก็คือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในทุกประตูที่มันปิดที่ทำงานร้านอาหารห้างสรรพสินค้าหรือแม้กระทั่งโบสถ์ พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเปิด พระองค์เพื่อเราเสมอ เพราะอย่าลืมว่าในร่างกายที่เจ็บนั้น เปาโลบอกว่า ศีรษะก็คือพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเจ็บไปกับเราแล้วก็ร้องไห้ไปกับเรา อยากจะให้พวกเรามีความหวังแล้วก็สู้กันต่อไป ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเห็นความสำคัญ ของสิ่งที่มันขาดหายไป แล้วก็เติมเต็มในวันที่ความหวังจะมาในเวลาที่เหมาะสมครับ